ปฏิบัติจิตภาวนา ก่อนที่จะภาวนานั้น เราสำรวจตรวจดูใจของเรา หรือตรวจดูตัวของเรา กายของเราวันนี้เราทำอะไรบ้าง วาจาวันนี้เราพูดอะไรบ้าง จิตใจวันนี้เราคิดนึกอะไรบ้าง เราได้ทำความดีอะไรบ้าง เราได้หลงอะไรบ้าง เราสำรวจตรวจดู จิตใจของเราวันนี้ เรารักษาดีตลอดไหม หรือมีปัญหาอะไรบ้าง เราตรวจเราก็รู้เพราะระยะไม่ยาวเท่าไหร่ ถ้าเราปล่อยให้ล่วงไปหลายวันหลายเดือนหลายปีเราก็ระลึกไม่ ได้ว่าเราได้ทำอะไร เราได้พูดอะไร เราสิ่งที่เราทำเราพูดนั่น ได้รับผลอย่างไร เราก็ระลึกไม่ได้ เพราะมันล่วงเลยมานาน เมื่อเป็นเช่นนั้นเราก็ไม่รู้ตัว และไม่ได้แก้ไขตัวของเราเอง ถ้าเรามาตรวจดูแล้ว เราระยะสั้นระยะเราที่รู้ได้ เราก็สามารถที่จะระลึกได้ สามารถที่จะหาช่องทางแก้ไข ปรับปรุงจิตใจของเรา ให้อยู่ในความสงบ ให้อยู่ในความสุข ให้อยู่บนพื้นฐานแห่งธรรมแห่งวินัย คือความถูกต้องได้ เพราะฉะนั้นการรู้ตัว การพิจารณาตัวเอง มารู้ตัวของเราเอง พระพุทธเจ้าพระองค์ว่า เป็นความรู้ที่ประเสริฐ ท่านพูด กล่าวเตือนพุทธบริษัท ก่อนว่า อัตนาโจนยตนังท่านให้โจทย์ เราเตือนเราด้วยตนเอง ปฏิมังเสตมัตนา ให้พิจารณา ตรวจตรอง ตัวเราเอง เราก็จะได้รู้ ถ้าเราได้ ปฏิบัติตรวจดูอย่างนี้แล้ว เราก็จะได้ประคับประคองการปฏิบัติ ท่านเปรียบเหมือน ในสารถีผู้ฝึกม้า แต่เมื่อม้ามันวิ่งไปโดยดีแล้ว เราก็เพียงแต่ ประคับประคองมันวิ่ง ถ้าม้ามันดื้อ เราก็ต้องดัก แก้ไข ด้วยวิธีต่างๆตามหลักวิธีการของการฝึก มาทิพยศ จิตใจของเราก็เช่นเดียวกัน พระพุทธเจ้าพระองค์เป็นผู้ฉลาดในการฝึกบุรุษที่ควรฝึกได้ ไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่า หมายความว่าพระองค์เป็นผู้ฉลาดในการฝึก พระองค์ก่อน ท่านฝึกพวกของท่าน ให้ เสื่อมพยศ คือกิเลสทั้งหลาย หมดสิ้นแล้ว ท่านก็เอาวิธีฝึกของท่านเนี่ยไปฝึกบุคคลผู้อื่น ที่ควรฝึกได้ ถ้าบุคคลใดที่ฝึกไม่ได้ พระองค์ก็ชักสะพาน ไม่สัมพันธ์ไม่ติดต่อ พระองค์ตัดออก พระองค์บัญญัติ กฎข้อระเบียบขึ้นมา เพราะเหตุนั้น เรา ผู้ฉลาดในการฝึก ถ้าหากสิ่งนั้นไม่เหมาะไม่สมเราก็ตัดออก ที่พระพุทธเจ้าว่าเรียกว่าละความชั่ว สิ่งใดที่มันดีทำให้จิตใจไปแนวโน้มไปในทางที่ไม่ดี แนวโน้มที่ให้เกิดความไม่สงบเกิดความ ไม่บริสุทธิ์ในจิตใจแล้ว เราก็ ตัดออก ละเสีย ไม่ติดต่อกับสิ่งที่ไม่ดีนั้นนั่น สิ่งใดที่ ทำให้จิตใจผ่องใสสงบสะอาด มีความสุข สิ่งนั้นพระพุทธเจ้าสอนให้เจริญ ให้รักษาคุ้มครองปฏิบัติ เรียกว่าการปฏิบัติก็คือการชำระนั้นดูแลชำระสะสางนั่นเอง เรียกว่านักปฏิบัตินักตรวจดูกายดูจิตใจของตนเอง รักษามีละอองธุลีที่ไหนมา ทำให้มัวหมองก็พยายามปัดพยายามชำระออก เรียกว่าเราดูแล เพื่อให้ สิ่งเหล่านั้น เป็นสิ่งที่สะอาด ควรแก่ใช้สอยบริโภค ไม่เป็นโทษเป็นพิษเป็นภัย เพราะของบริสุทธิ์ เหมือนกับอาหารที่ ไม่เป็นพิษเป็นภัย เหมือนกับยาที่ไม่เป็นพิษเป็นภัย เหมือนน้ำดื่ม ที่บริสุทธิ์ เมื่อเราใช้สอยแล้วก็มีคุณมีประโยชน์ สิ่งที่ไม่บริสุทธิ์ เราใช้สอยแล้วแทนที่จะได้ความสุขกลับทุกข์ขึ้นมา จิตใจ ที่ คลุกคลี ด้วยสิ่งที่ไม่สะอาด ที่พระพุทธเจ้าสอนให้ละ ที่ท่านสอนให้ละ โดยหยาบหยาบ ทางกาย กรรมที่ไม่ดี ท่านไม่ให้กระทำ มีอยู่สามอย่าง คือการเบียดเบียนสัตว์ และมนุษย์ทั้งหลาย เบียดเบียนชีวิตตลอดถึงทรมานให้เขาลำบาก นี่เป็นอกุศลจิต เพราะเหตุใด เพราะเราเองก็ไม่อยากให้คนอื่นมาเบียดเบียนอย่างนั้น เพราะฉะนั้นการเบียดเบียนจึงไม่เป็นธรรม เพราะแต่ตัวเราเราไม่เบียดเบียน ไม่ให้ใครมาทำให้ตัวเราลำบาก แต่เรา ไปเบียดเบียนให้สิ่งอื่นผู้อื่นสัตว์อื่นลำบาก ชีวิตของเราเรารักไม่อยากให้ใครทำลายแต่เราไปทำลายในชีวิตของผู้อื่นเนี่ย จะเป็นธรรมได้อย่างไร ผู้ตั้งอยู่ในธรรมก็อยู่ในท่ามกลางเห็นชีวิตเราอย่างไรก็ต้องเห็นชีวิตคนอื่น เห็นเข้าของของคนอื่นเขาหามา เขาก็เพื่อใช้สอยเพื่อกรรมสิทธิ์ ในการใช้สอยในการทำประโยชน์ใช้ประโยชน์ ที่เขาหามาด้วยความเหนื่อยยากลำบาก ของเราก็เช่นเดียวกันอุตส่าห์ได้มาก็เพื่อจะได้ใช้สอย ถ้าใครมาลักขโมยหรือมาเอาโดยพละการ ที่ไม่ได้รับอนุญาต ถ้าเขาทำกับเราอย่างนั้นเราก็ไม่ดี ถ้าเขาไปทำกับคนอื่น นั้นก็ไม่ดี เพราะฉะนั้น สิ่งที่เป็นธรรมที่เราประพฤติธรรม คืออะไรเสมอ ถ้าเราต้องการก็ต้องให้เขาได้อนุญาต เช่นซื้อขายแลกเปลี่ยนหรือเขาอนุญาต หรือของไม่มีเจ้าของ อย่างนั้นมันก็เป็นธรรม ไม่มีใครเดือดร้อน ไม่มีใครเสียหาย เพราะซื้อขายกันโดยความพอใจ ทุกฝ่ายหรือแลกเปลี่ยนกันหรือให้กันโดยความพอใจ เราไม่มีศัตรูซึ่งกันและกันการทำอย่างนั้น สำหรับชาวบ้านคือการประพฤติล่วงประเวณี นี่เราก็ทราบอยู่แล้วในจิตใจไม่ว่าใครๆสามีไปประพฤติอย่างนั้น ผู้เป็นภรรยาก็ไม่ชอบภรรยาไปประพฤติอย่างนั้นสามีก็ไม่ชอบ สร้างความทุกข์สร้างความเดือดร้อน สร้างความไม่สงบสร้างเวรสร้างภัยขึ้นมา ต่างคนต่างไม่ชอบให้ ซึ่งกันและกันกระทำอย่างนั้น เมื่อเป็นเช่นนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนให้เลิกให้ละเสีย เพื่อจะได้อยู่ด้วยกันไม่มีความเดือดร้อน อยู่ด้วยกันอย่างมีความสงบสุข ไม่คบค้า อย่างอื่นต่อไป นี่พระพุทธเจ้าสอนให้ละเพราะเห็นโทษทุกข์อย่างนี้ ในกายกรรม ในวจีกรรม พูดเท็จ หลอกลวงพูดแต่สิ่งไม่จริง ถ้าคนนั้นมาพูดกับเราสิ่งไม่จริง เราถือเอาได้สิ่งที่ไม่จริง เรานึกว่าเป็นของจริง เมื่อนี้เราเป็นของปลอม เหมือนกับเขาเอาเงินปลอม มาซื้อแลกเปลี่ยนให้เราเรานึกว่าเป็นเงินแท้ พอไปจับจ่ายแล้วไม่มีใครเอาแน่ มันก็ไม่ดี การพูดเท็จก็ไม่ดี เราไปพูดกับเขาก็ไม่ดีเขามาพูดเท็จใส่เราก็ไม่ดี พูดส่อเสียด พูดส่อเสียดนี่ไม่ใช่พูดเท็จ แต่นำเรื่อง สิ่งที่ไม่ดีทางนี้ไปเล่าทางโน้นฝ่ายโน้น นำเรื่องทางโน้นมาพูดทางนี้ เป็นเหตุให้เขาผิดกัน แตกแยกกันทะเลาะกันวิวาทกัน นี่ก็เป็นวาจีทุจริต เรานักปฏิบัติแล้วได้ยินเขาพูดอะไรเรื่องไม่ดีเรื่องเป็นเหตุ เมื่อเรานำไปพูดในฝ่ายหนึ่งได้ยินแล้ว ได้ยินทางนี้นำไปพูดทางโน้นแล้วเขา ยิ่ง เดือดร้อนยิ่งจะเป็นเหตุให้ทะเลาะกัน เราพูดนำเรื่องไปน่ะเป็นโทษ เรื่องของเขาก็จริง แต่เราไปรับเอาเรื่อง เราเรียกว่าส่อเสียด คือนำเรื่องทางนี้ไปเล่าทางโน้น ให้ทางโน้นฟัง เพราะฉะนั้น เรานักปฏิบัติต้องระวัง ต้องรักษา ได้ยินเขาพูดนินทากันก็ดีพูดเรื่องอะไรที่ไม่ดี เข้าใจผิดซึ่งกันและกันเรื่องนั้นจะ เราก็ไม่รู้มาได้ยินหูแล้วชำระหูของเราให้สะอาดอย่าไปเก็บไว้ในใจอย่าไปนำเล่าต่อไปอีก ได้ยินแค่ นั้นก็ทิ้งอยู่ตรงนั้นเลยอย่าเอาไป นี่ผู้ที่นักปฏิบัติ ต้องการความสงบ มันเป็นอย่างนั้น เพราะ เมื่อนำไปพูดแล้วเรื่องราวไม่สงบ เป็นเหตุแต่ยิ่งผิดกันกำเริบไปอีก บัณฑิตทั้งหลายเมื่อเห็นคนจะผิดกันแล้ว อันเรื่องที่ไม่ดีที่จะผิดกันยิ่งยิ่งขึ้นไปเขาพยายามทิ้ง แล้วเขาพยายามหาช่วยเหลือให้เกิดความสามัคคีกัน นับถือกัน เอาเรื่องที่มีประโยชน์ไปเล่า พยายามแก้ไขให้ทำความเข้าใจกัน ได้นี่แหละเรียกว่า เราเว้น พูดเพ้อเจ้อ แต่เรา พูดสิ่งที่ให้เกิดความรัก ความสมัครสมานประสานสามัคคีกัน นี่จิตเป็นกุศล แต่บางคนเนี่ยชอบไปได้ยินเสียงไม่ดีแล้วจะแม้คน นั้นไปเลยนำไปพูดทางโน้น นำจากเรื่องทางโน้นมาพูดทางนี้ ถ้าไม่มีใครพูดแล้วสองคนก็เขาก็ไม่รู้ ว่าเขาได้พูดอะไร เราจะประสานสามัคคีก็ง่ายขึ้นมา จะพูดให้เขาปรองดองก็ดีง่ายขึ้นมาเพราะ สิ่งเหล่านั้นมันเป็นอดีตผ่านไปแล้ว เรื่องไม่ดีเราตัดออกแล้วเราเอาแต่สิ่งที่ดีมีประโยชน์มาพูด นั่นก็เป็นบุญเป็นกุศล พูดคำหยาบ คาย ไม่ใครก็ไม่ชอบ พูดเพ้อเจ้อ เลวไหลไร้สาระ พูดไม่อยู่คงที่ เวลาหนึ่งพูดอย่างหนึ่งเวลาหนึ่งพูดอย่างหนึ่ง ไม่ รักษาไม่คุ้มครอง ในคนไม่รับรองสิ่งที่ตนกระทำคือพูดไปแล้ว เพราะวาจีนี่เป็นกรรมคือการกระทำชนิดหนึ่งทางวาจา มันมีผลดีผลชั่ว ตาม เหตุที่ทำขึ้นมาเป็นเหตุเป็นปัจจัยขึ้นมาให้ได้สุขได้ทุกข์ เพราะคำพูด เป็นโทษเป็นพิษเป็นภัยเพราะคำพูด พระพุทธเจ้าจึงสอนให้รักษาเวลาจะพูด ต้องชำระให้ดีก่อน สิ่งที่เราไม่รู้ก็อย่าเดาคิดเหมือนกับเรารู้ คิดเหมือนกับจริงที่เราคิดว่าจริงๆแล้วมันไม่เป็นอย่างนั้น เพราะเรายัง ไม่ได้เห็นด้วยตนเอง ไม่ได้ชัดด้วยตนเอง เพราะฉะนั้นอย่าเดาอย่าคาดคะเนคิดว่าคงอย่างนั้นอย่างนี้ ความจริงต้องเป็นความจริงมันไม่ได้หมุนไปตามที่เราคิด มันเป็นความจริงที่ไม่ตายตัว เพราะฉะนั้นถ้าเราได้เห็นได้ประจักษ์ในตาของเรามันจึงแน่นอน เพียงแต่คิดนึกน้อมไปเฉยๆบางทีความจริงมีนิดเดียวแต่เราคิดมาก เรื่องก็เลยมันเคลื่อนคลาดไปมาก เรานึกก็เป็นจริง เพราะฉะนั้นท่านไม่ให้คาดคะเนไม่ให้เดาเอา เหมือนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถึงแม้ว่าจะพระองค์จะมีญาณรู้จริงเท่าไหร่ก็ตาม เมื่อเจ้าตัวผู้ นั่นยังไม่รับรองแล้วพระองค์ก็ทำเหมือนกับไม่รู้ เช่นมีคนอื่นมา กล่าวหาภิกษุรูปหนึ่ง ไปเล่าให้พระพุทธเจ้าฟังพระองค์ก็ไม่ได้เชื่อ โดยที่เดียวว่าจะเป็นอย่างนั้นพระองค์ก็ไม่คิดเดาเอาเลื่อนเอามันจะเป็นอย่างนั้นพระองค์ตั้งจิตเป็นกลาง แล้วให้เขาไปตามภิกษุรูปนั้น มาถามให้ เพื่อให้เป็นความจริงขึ้นมา ต่อหน้าภิกษุผู้พูดต่อหน้าสงฆ์ผู้ประชุมรวมกัน เมื่อภิกษุนั้น รับอย่างไรตามความจริงอย่างพระพุทธเจ้า ก็ทรงถือเอาบัญญัติตามนั้น ถ้าท่านยอมรับว่าได้พูดจริงสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีมีโทษพระองค์ก็ประกาศ ทรงติตำหนิติเตียนการกระทำของผู้นั้นแล้ว พระองค์ก็ประกาศบัญญัติสิกขาบทขึ้นมา ต่อหน้าชุมนุมสงฆ์ เนี่ยเพราะพระองค์ไม่ต้องการสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นแก่ใครต่อใครอยากให้หมดไป จึงพูดความจริงขึ้นมาต่อหน้าขึ้นมา เพื่อยอมรับความจริงแล้ว เพื่อจะได้แก้ไข เพื่อได้รักษาให้บริสุทธิ์ นี่พระองค์ทรงปกครอง แนะนำสั่งสอนพาประพฤติปฏิบัติด้วยวิธี ให้บริสุทธิ์อย่างนี้ ศาสนธรรมคำสอนของพระองค์ จึงตั้งมั่นอยู่ได้ แม้แต่ปฏิบัติอบรมจิตสมาธิภายใน มันก็สงบง่ายมันก็ผ่องใสอยู่แล้ว มันไม่มัวหมองอยู่แล้ว ไม่มีสิ่งขัดขวางหรือมีก็น้อย เมื่อเราใช้สติ ระลึกความดี ที่เป็นบุญเป็นกุศล ด้วยภาวนามัยกุศล คือ ให้ได้ผลจากการภาวนา เราจะภาวนาแบบสมถะ ภาวนาอบรมจิตใจให้สงบ เราก็ไม่มีอะไรเครื่องกีดขัดขวาง เราก็จิตใจดีอยู่แล้ว เมื่อกำหนดจิตใจให้ดีให้ได้ความสงบก็ยิ่งจะสงบง่าย ยิ่งจะวิเวกได้ง่ายบริสุทธิ์ได้ง่าย เพราะ เป็นกุศลจิตด้วยกันไม่มีอกุศล สิ่งใดมาขัดขวาง เพราะฉะนั้น เมื่อเราต้องการอบรมจิตใจให้ละเอียด ยิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วต้องสำรวมระวัง อย่าให้มลทินเกิดขึ้นในจิตใจของเรา จะชำระยาก ยิ่งเก็บไว้นานเท่าไหร่ยิ่งชำระยาก แก้ยากถ้าเรารักษาดีแล้วรักษา ชำระเล็กๆน้อยๆมันก็สะอาด เหมือนกับผ้าของเราใช้สกปรก แล้วก็ไม่ซัก ไม่สำรวมระวัง ให้เปื้อนมากใช้ไปหลายวันยิ่งจับแน่นเข้าไป เวลาเราต้องการความสะอาดกลับคืนมามันทำยาก ดีไม่ดีก็ถูมากก็ผ้าก็ขาดเสียก่อนไม่ได้ใช้ยังไม่สะอาดก็ขาดเสียก่อนนี่ เพราะเราไม่ได้ชำระสะสาง จิตใจของเราก็เช่นเดียวกัน เราต้องตรวจต้องชำระแก้ไขต้องรักษา ถ้าเรารักษาดีเท่าไหร่แล้วก็ไม่ต้องลงทุนชำระเท่าไหร่มันก็สะอาด จิตใจที่สำรวมดีแล้ว จิตใจก็ผ่องใส ต้องการสงบก็สงบง่ายเป็นสมาธิก็สมาธิง่าย จิตสงบง่ายขึ้นมา จิตผ่องใสสะอาดอยู่แล้วต้องการรู้เห็น สิ่งใดก็ ควรแก่การงานควรแก่การเห็น ควรแก่การรู้ เป็นญาณทัศนะขึ้นมาได้ เพราะจิตผ่องใส เวลาสงบแล้วมันมีพลัง จะดูสิ่งใดก็รู้แจ้งเห็นชัดตามความเป็นจริง ไม่เหมือนจิตเศร้าหมองอุปมาเหมือนกับน้ำที่ขุ่น สิ่งไหนอยู่ในน้ำขุ่นน่ะ ตาดีขนาดไหนก็ไม่สามารถที่จะเห็นแจ้งเห็นชัดตามความเป็นจริง เมื่อเอาของเหล่านั้นอยู่ใน น้ำที่ใส แม้แต่ตัวปลาตัวหอยต่างๆตัวกระเบื้องต่างๆที่อยู่ในนั้นเราก็เห็น กระเบื้องว่าเป็นกระเบื้องเห็นหอยว่าเป็นหอยเห็นปลาว่าเป็นปลา เห็นสัตว์เล็กก็เป็นสัตว์เล็กเห็นสัตว์ใหญ่ก็ ชัดว่าเป็นสัตว์ใหญ่เพราะน้ำใสสะอาด ถ้าน้ำขุ่นแล้วมันมองไม่เห็น จิตใจที่ขุ่นมัวต้องการรู้ธรรมเห็นธรรมไม่ใช่ฐานะที่จะเป็นไปได้ ถ้าจิตใจสะอาดแล้วเราจะมองรู้ธรรมเห็นธรรมตามความจริงเป็นฐานะที่จะรู้ได้เห็นได้ เมื่อเราเห็นความเป็นจริงแล้ว จิตใจ ก็ได้ รับการอบรมมีความรู้ชอบขึ้นมา เป็นมรรคเป็นหนทางที่จะออกจากทุกข์ เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายการปฏิบัติที่ไม่จิตไม่สงบง่ายไม่รู้ธรรมง่ายไม่เห็นธรรมง่ายก็มีอุปสรรค ขาดความสำรวมระวัง รักษาจิตใจ ขาดสติ เพราะฉะนั้นเราอยู่ด้วยความสำรวมเพื่อจะได้เลือก ในสิ่งที่ตาเห็น เห็นบางอย่างเมื่อเราเก็บมาแล้วเป็นพิษเป็นภัย เห็นบางอย่างควรสละควรไม่ควรเก็บ เห็นบางอย่างถ้าเราไม่เก็บไม่มีประโยชน์ถ้าเรามาเก็บไว้ กลับเป็นคุณเป็นประโยชน์ การได้ยินก็เหมือนกัน สิ่งที่เราได้ยินนั่นถ้าเราไม่ฉลาดแล้วเราก็ไม่รู้ความจริงเมื่อเราเก็บไว้แล้วก็ได้รับ ประโยชน์บ้างไม่มีประโยชน์บ้างให้ได้รับโทษรับภัยบ้าง เพราะเราไม่รู้ความจริง ถ้าเรารู้ความจริงแล้ว สิ่งที่มีประโยชน์เราก็รู้เป็นความมีประโยชน์จริงเราเก็บมา ไว้ในจิตประกอบในจิตการปฏิบัติในจิตก็ได้ความสงบความสุขความเจริญ เช่นได้ยินธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าของพระอริยะเจ้า ของครูบาอาจารย์ ที่ท่านเอาคำสอนพระพุทธเจ้ามา พา แสดงให้เราฟัง พาเราประพฤติพาเราปฏิบัติ เราก็รู้ชัดตามความเป็นจริงอันนี้ธรรม ควรประพฤติปฏิบัติตามควรเคารพควรเชื่อฟัง ไม่ควรแข็งกระด้างขัดขวาง เรารู้ว่าอันนี้ไม่ใช่ธรรม เราไม่เคารพไม่ ทำ ไม่ปฏิบัติก็ได้ เพราะถ้าเราทำแล้วเป็นโทษไม่เป็นประโยชน์ เราทิ้งได้ แต่ถ้าจิตผ่องใสแล้วมันรู้ เรารู้จักเลือกทางถูกทางผิดเราก็เดินดำเนินแต่ทางที่ถูกไม่นานเราก็ได้ความสงบ ได้ความสุขพ้นจากทุกข์ ภายในวัฏสงสาร เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายได้ยินได้ฟังแล้ว จำไว้ให้ดี นำมาตรวจมาตรอง มารักษาประพฤติปฏิบัติตาม เราก็จะได้รับ ประโยชน์คือความสุขความเจริญ ดังบรรยายมา สมควรแก่เวลา จากนี้ไปภาวนาต่อ สมควรแก่เวลาแล้วจึงเลิกพร้อมกัน